สวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาเมถุน ในบรรดาคำทำนายหลายราศีที่ผ่านมา หลายท่านบ่นว่าทำไม ดาวรวนแล้วส่งผล ให้ไม่ดีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ สำหรับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน อย่างน้อย ถึงแม้ว่าใครจะไม่โชคดี แต่เผอิญดวงคุณณขณะนี้ อยู่ในข่ายดีกว่าเพื่อน ขอใช้คำนี้ อยู่ในข่ายดีกว่าเพื่อน ถึงแม้ว่าดาวมันรวน ตอนนี้ค่ะ ในเดือนตุลาคม 2567 ดาวมันรวนหลายตัวมาก นะคะ แต่ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ดาวไม่ดีมันรวน ก็เลยส่งผลให้คุณ ขยับ เหมือนที่บอกว่าต้นเดือนตุลาคมอย่างน้อยดาวประจำตัวของคุณเข้าบ้านตนเอง คุณก็คงจะจัดการบริหาร เคลียร์หลายสิ่งหลายอย่างได้ แล้วตั้งแต่ วันที่ 19 ตุลาคม ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ครึ่งเดือนหลังตุลาคม ไปเชื่อมสัมพันธ์กับการเงินผลประโยชน์รายได้ แล้วก็หนี้สิน คนที่ดวงดีอาจจะเคลียร์หนี้สินบางส่วนได้ หรือมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามา จนทำให้คุณ เคลียร์ ความอึดอัดทุกข์ทรมานในเรื่องการเงิน หรือบางคนก็อาจจะเคลียร์ในเรื่องของการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง และก็ ถามว่า เรื่องของสมาชิกในครอบครัวด้วยในระดับหนึ่ง ที่อาจจะมีลู่ทางในการแก้ไขสถานการณ์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนการสูญเสียณปัจจุบันนี้ เดินรวน พอเดินรวนมันจึงทำให้คุณสูญเสีย หรือ สามารถแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งไงคะ ดังนั้นในครึ่งเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ให้รีบแก้รีบเคลียร์ให้รีบตัดสินใจ ให้รีบตัดสินใจนะคะ แล้ว ถ้าบอกว่าถ้ามันจะมีปัญหาและอุปสรรคในเมื่อดาวมันรวนหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะแล้วหนึ่งในดาวรวนก็คือดาวการกระทำ ดาวการงานดาวภารกิจหน้าที่ของคุณ ใครทำหน้าที่อะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะดาวมันรวนเดินยึกหน้ายึกหลังเดินงกไปงกมาอยู่ในเรือนที่เรียกว่าถูกบีบถูกอัด อยู่จนถึงพฤษภาคม 2568 แต่ดาวจรณขณะนี้ดาวจรในครึ่งเดือนตุลาคมนี้นะคะ อย่างน้อยก็นำพาที่จะนำทางให้คุณแก้ไขสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแล้วค่ะว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ แต่บอกเลยว่าในเมื่อดาวภารกิจหน้าที่การงานมันรวนนะคะแล้วดาวมันอืดอยู่เป็นปีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะบอกว่ามันแก้ไขปัญหาไม่ได้หรอกสำหรับบางคน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงอีกทีหนึ่งนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านอีกทีหนึ่ง ถ้าคุยเรื่องเงิน ตอนนี้มันมีลู่ทางในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ในการที่จะเคลียร์เงินหรือบางคนอยากจะเป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมเงินอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในเรื่องของการกู้ยืมเงินแต่หลังวันที่19ตุลาคมไปนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องงานสำหรับบางคน ตกงานกระทันหัน หรือกำลังเบิร์นเอาท์กำลังเบื่อที่จะ อยากจะลาออกจากงานอยู่ ดาวมันรวน ออกไปแล้วระวังตกงานแล้วก็หางานไม่ได้ ต้องระมัดระวังอย่างหนักเลยนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างหนักเลยถ้าใครคิดจะลาออกจากงานหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงงานกระทันหัน คนเกิดวันอาทิตย์ พลังของคุณจะลดมาก นะคะในครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ พลังของคุณจะลดมาก แล้วก็เรียกว่าอาจจะต้องฝ่าด่านฝ่าฟัน ฝืนบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตแต่คุณมีบุญเก่าในเรื่องของการเงินในระดับหนึ่งถ้าใครจะ หยิบยืมกู้ยืมหรือใครอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินบางส่วนให้รีบเร่ง คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ ชีวิตจะขลุก หนึ่ง คนที่อยากจะได้เงินตอนนี้ก็คงจะลุยหาเงินอย่างหนักแต่ว่า ผลมันรายได้ไม่ได้ดังหวังนะคะใครอยากจะให้มีผู้ช่วยเหลือเกิดขึ้นหรือเราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครอยู่ขอให้ลดทอนความหวังนั้นสักเล็กน้อยจะได้ไม่ผิดหวังมาก คนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารตอนนี้ค่ะคนที่จะหาเงินคือตัวคุณเองคนที่จะส่งเสริมประโยชน์หรือผลรายได้บางสิ่งบางอย่างคือตัวคุณเอง นะคะคือตัวคุณเองเท่านั้นจงรักษาสุขภาพให้แข็งแรง คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวัน สถานะการทำงานมีปัญหาและอุปสรรค ปัญหาใหญ่ก็คืองาน คืองาน คือภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างถ้าใครเกี่ยวกับการลงทุนอยู่ ก็อยากจะให้เบรกนิดนึงในเรื่องของการลงทุนว่าถ้าลงทุนไปแล้วมันจะได้ผลเต็ม 100% ให้ drop ความหวังในเรื่องของการลงทุนลง หรือบางคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรทำงานในธุรกิจต่างๆก็แล้วแต่งานนั้นจะเป็นปัญหาอย่างหนักหรือบางคน burnout หมดไฟหมด passion ถูลู่ถูกังไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดี งานเป็นเงินเงินเป็นงานบันดาลสุขแต่ มีเงินเข้ามาแล้วมันมีโอกาสที่จะหมดเนื้อหมดตัวก็คืออาจจะต้องจ่ายหนี้จ่ายสินไหมหรือมีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเอาเงินออกไปไหม ใครจะลงทุนไม่ว่าหวยไม่ว่าหุ้นขอให้ระมัดระวังคนเกิดวันศุกร์สุขภาพแย่ สุขภาพแย่ค่ะ มันจะมีเรื่องเข้ามากระทบ ทำให้สุขภาพวิถีชีวิตของคุณค่อนข้างจะงอนแง่นตั้งหลักตั้งใจนะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ในเรื่องของทรัพย์สิน ทรัพย์สินอาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคใครที่หนีหนี้อยู่ใครที่ หนีไฟแนนซ์อยู่ใครที่โดนทวงอยู่ก็ หรือแม้แต่บางคนอาจจะขายทรัพย์ขายสินบางสิ่งบางอย่างก็มีเกณฑ์ขายได้ แต่ถามว่าการเงินมันเหลือไหมก็คือ เราก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอยบางสิ่งบางอย่าง เรียกว่าเสียเงิน ให้กับคนอื่น ในระดับหนึ่งสำหรับคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันพุธราหูพุธกลางคืน ตอนนี้ค่ะขอให้สงบสติอารมณ์สงบจิตสงบใจ สงบหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้มากที่สุดพลังไฟเราอ่อนมาก นะคะพลังไฟเราอ่อนมากพลัง จิตวิญญาณของเราก็อ่อนแอมาก แต่อย่างน้อยความเพียรพยายามในเรื่องของการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหาผลประโยชน์หารายได้ ก็ยังมีลู่ทาง อยู่แต่ไม่เต็ม10นะคะแต่ไม่เต็ม10ถ้าบอกว่าดาวมันรวนกันหมดทั้งโลกตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใหม่แฟนคลับเก่าก็แล้วแต่ การที่ดาวมฤตยูดาวชั่ว7ทีดี7หนเข้าสู่ เรือนภพวินาศ มันกำลังล้าง อย่าลืมนะคะ มันกำลังล้างบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณออกอยู่ มันล้างเรื่องอะไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่าน อันนี้หมอดูทำนายแค่ภาพรวม มันกำลังล้างมันกำลังปรับปรุงมันกำลังเปลี่ยนแปลงจะล้างดีล้างชั่วล้างสุขล้างทุกข์ล้างความรวยหรือล้างความจนขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านว่ามันกำลังทำปฏิกิริยาอะไรอันเนี้ยเป็นหลัก นะคะเป็นหลักแล้วถ้าบอกว่าดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีภพวินาศถามว่าด้านดีอะค่ะอย่างน้อยถ้าคนดวงดีก็จะมีบางสิ่งบางอย่างคอยหนุนหลังไม่ให้ล้มอยู่ แต่ถ้าคนดวงร้ายคนดวงไม่ดีคนดวงซวย การที่ดาวพฤหัสบดีตัวบุญกุศลเข้าไปสู่เรือนอับมันจะทำให้เราถูกล้างแล้วดาวพฤหัสบดีคือข้อกฎหมาย สำหรับบางท่านที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องของ ของคดีความอยู่ ถ้าดวงไม่ดี ก็คงจะถูกตัดสิน ถูกตัดสิทธิ์ แล้วก็ ถ้าร้องขอในความโชคดีก็คงจะถูกตัดสิทธิ์ในการร้องขอนั้น ครึ่งเดือนตุลาคม ภาคหลังเนี่ยค่ะ อย่างน้อย มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่คุณจะขยับขยายหรือพิจารณาบางส่วนบางสิ่งบางอย่างได้ให้รีบตัดสินใจนะคะ